ท่านประธานท่านประธาน
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ท่านประธานอยู่นี่นี่เอง
โอ๊ย อะไรของคุณเนี่ยคุณหยกคุณเข้ามาทำไม
เดี๋ยวก่อนค่ะ
น้องดาววีคิดสมาย
เท่านี้ก็สะอาดเอี่ยมแล้วค่ะ
คุณรีบออกไปได้แล้วไปผมจะทำธุระต่อ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวหยกรอข้างนอกนะคะ เชิญค่ะท่านประธาน มาค่ะเดี๋ยวหยกปัดให้ เชิญนั่งเลยค่ะท่านประธาน ท่านประธานจะเอาอะไรอีกบอกหยกได้เลยนะคะ
งั้นไม่บอกแม่บ้านว่าให้ชงกาแฟมาให้ผมที
โอ๊ยไม่ต้องค่ะหยกชงมาให้แล้ว ปิ๊ง
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะมันร้อนเดี๋ยวหยกเป่าให้ค่ะ นี่ค่ะ
คุณหยกคุณไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้ตั้งแต่ในห้องน้ำแล้วนะ คุณอย่าลืมสิว่าบริษัทเราก็มีแม่บ้าน
ก็ แม่บ้านของเราขี้เกียจชอบอู้งานนี่คะหยกก็เลยต้องมาลงมือเอง
เรื่องแม่บ้านเนี่ยเดี๋ยวไว้จัดการที่หลัง คุณเนี่ยเอาเวลาไปโฟกัสงานของตัวเองเถอะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเราก็ต้องมี present งานกับลูกค้าแล้วนะคุณได้เตรียมตัวแล้วหรือยัง
หยกเตรียมตัวแล้วค่ะท่านประธานไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ดีถ้าคุณผ่านงานนี้ไปได้ผมจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณ
จริงเหรอคะท่านประธานหยกจะทำให้เต็มที่เลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ไปพักก่อนไหมต้นข้าว เดี๋ยวที่เหลือฉันจัดการเอง
ไม่เป็นไรหรอกว่าช่วยๆกันนี่แหละจะได้เสร็จเร็ว
โอเค ผู้จัดการระวังนะคะ
อะไรของแกเสียงดังโวยวายทำไมฉันตกใจหมด
ขอโทษค่ะผู้จัดการ
พวกเราก็แค่เป็นห่วงผู้จัดการนะคะ กลัวว่าผู้จัดการจะลื่น
ถ้ากลัวคนลื่น แล้วจะมาถูอะไรเวลานี้ ฮะ
พวกเราก็แค่ทำความสะอาดตามตารางงานนะคะผู้จัดการ
ฉันไม่สนหรอกอยากถ้าเป็นห่วงมากนะ ก็อย่ามาถูเวลาที่คนอยู่สิ เรื่องแค่นี้ต้องให้สอน
ครับ ได้ครับคุณวัน ครับ สวัสดีครับ
ท่านประธาน
คุณโยก
เชิญเลยค่ะท่านประธานเชิญเลยค่ะ
คุณมาถูพื้นทำไมครับเนี่ยทำไมคุณไม่ให้แม่บ้านทำ
หยกเห็นว่าพื้นมันสกปรกนะคะหยกก็เลยช่วยงานแม่บ้าน คนผ่านไปผ่านมาเยอะแยะ เดี๋ยวภาพลักษณ์บริษัทจะดูไม่ดีนะคะ
แต่เมื่อกี้ผู้จัดการบอกว่า
อะไร อะไรหรอ ฉันบอกว่าอะไร อ๋อ ที่ฉันบอกว่าจะช่วยแบ่งเบางานพวกเธอใช่ไหม พวกเธอไม่พอใจหรอ
พอพอพอ พวกคุณทำงานกันต่อเถอะ ผมขอตัว
เดี๋ยวหยกกดลิฟต์ให้นะคะ โอ้เชิญค่ะ
ผู้จัดการเขาเป็นอะไรของเขาว่าต้นข้าว ฉันงงไปหมดแล้ว
งี้แหละ ท่านประธานมาทีไร ผู้จัดการต้องโอเวอร์ตลอด สงสัยอยากเลื่อนตำแหน่งละมั้ง
เอานี่ เอาไป
นี่มันอะไรเหรอคะคุณหยก
ก็เอกสารของเธอไง เอาเอกสารพวกนี้ไปเรียบเรียงข้อมูลใส่สไลด์มาให้เรียบร้อยนะ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ฉันจะมาตรวจ
แต่นี่มันไม่ใช่งานของหนูนะคะคุณหยก หนูเป็นแค่แม่บ้าน หนูคงทำงานให้คุณหยกไม่ได้หรอกค่ะ แล้วอีกอย่าง ถ้าหนูทำอะไรพลาด มันจะไม่ดีต่อบริษัทนะคะ
ฉันขอความเห็นแกตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบ ฉันเองก็มีงานทำตั้งเยอะแยะ <laughs> เป็นแค่ขี้ข้าอย่ามาเสลอออกความคิดเห็น เจ้านายสั่งให้ทำอะไรก็ทำ
ค่ะ ก็ได้ค่ะผู้จัดการ เดี๋ยวหนูทำให้ค่ะ
อุ๊ย ใกล้ได้เวลาท่านประธานจะกินข้าวแล้ว ต้องเอาอาหารไปเสิร์ฟแล้วสิเราเดี๋ยวต้องล้างจานให้ท่านด้วย เอ๊ะ หรือว่าจะล้างรถให้ท่านด้วยเลยดีนะ
ครับ อ๋อ ครับ ได้ครับ งั้นเดี๋ยวรออีกสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ครับผม เดี๋ยวผมเข้าไปดูที่หน้าสาขาด้วยตัวเองเลยนะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ
อะไรของแกฮะ ฉันให้เวลาตั้งครึ่งวัน ทำไมยังไม่เสร็จอีก
หนูก็ทำเต็มที่แล้วนะคะคุณหยก หนูต้องทำทั้งงานคุณหยก แล้วไหนจะงานทำความสะอาดอีกนะคะ
ยังจะมาหน้าด้านแก้ตัวอีก งานง่ายๆแค่นี้ยังทำไม่ได้ หรือว่าแกตั้งใจจะอู้ฮะ
เปล่านะคะคุณหยก วาจะรีบจัดการให้เสร็จค่ะ แต่ขอเวลาวาหน่อยนะคะ
ให้มันจริงเถอะ ถ้างานเสร็จไม่ทันส่งลูกค้า เป็นเรื่องแน่ พรุ่งนี้เช้าเอามาส่งฉันด้วย
คุณหยก วันนี้ผมมีข่าวดีมาแจ้งนะครับทุกคน หลังจากที่ผมได้ใช้เวลาพิจารณามาพอสมควร ผมก็ได้เจอคนที่เหมาะสมที่จะมาเป็นเลขาของผมแล้ว
คอยดูให้ดีล่ะ เดี๋ยวท่านประธานเขาก็จะเลื่อนตำแหน่งให้ฉัน แค่เตรียมตัวแบกดอกไม้ช่อใหญ่ๆ หลังจากที่เขาแสดงความยินดีให้ฉันได้เลย
เอาล่ะครับ ถึงเวลาที่ผมจะประกาศ คนที่จะได้มาเป็นเลขาของผมแล้ว และคนที่จะได้มาเป็นเลขาของผมก็คือคุณวาครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ตั้งแต่นี้ต่อไปฉันขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ไม่ ฉันไม่ให้ฝาก ท่านประธานคะ ท่านประธานเล่นตลกอะไรคะ ตำแหน่งเลขา มันต้องเป็นของหยกสิคะ หยกทำทุกอย่าง ตั้งแต่ขัดชักโครกถูพื้น ไหนจะงานของหยกอีกล่ะคะทำไมหยกไม่ได้เป็น
ที่คุณหยกไม่ได้เป็น เพราะมีตำแหน่งอื่นที่เหมาะสมกับคุณหยกอยู่เองครับ
ตำแหน่งที่เหมาะสม หรือว่าจะเป็นตำแหน่งรองประธานใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ ผมขอปรับให้คุณหยกเป็นแม่บ้านของบริษัท นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ฮะ แม่บ้านจากตำแหน่งผู้จัดการให้หยกไปเป็นแม่บ้านน่ะเหรอคะท่านประธานคิดอะไรอยู่คะ
ผมคิดมาดีแล้วต่างหาก คุณวาได้พิสูจน์แล้ว ว่าคุณวาทำงานบริษัทได้ ส่วนคุณหยก คุณชอบแย่งงานแม่บ้านทำ ใครเก่งด้านอะไร ก็ให้ไปทำงานด้านที่เหมาะ ผมพูดถูกไหมครับ
ไม่น่าเลยนะคะคุณหยก ถ้าทำงานของตัวเองให้เต็มที่ตั้งแต่แรก ก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอกค่ะ
ฉันไม่น่าเลียแข้งเลียขาท่านประธานเลย เป็นไงล่ะยายหยกได้เลื่อนตำแหน่งสมใจ
อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยยายจุ๋ม
เอาขนุนไปปอกให้ฉันหน่อย เดี๋ยวลูกสาวลูกชายฉันจะกลับมา
แล้วทำไมป้าไม่พูดดีๆล่ะ ทำไมต้องทำแบบนี้
และทำไมฉันต้องพูดดีกับพวกเธอ หน่อยไอ้พวกอยู่ฟรีกินฟรี อ้อแล้วไปซื้อน้ำแข็งมาด้วยนะ ลูกชายฉันชอบกินน้ำเย็น
เก็บเถอะตา หนูกินไม่ลงแล้ว
แม่เตรียมขนุนไว้หรือยังเนี่ยผมอยากกินมากเลยตอนเนี้ย
เตรียมแล้ว แล้วนี่หนูใกล้ถึงหรือยังเนี่ย
ตอนนี้เหรอ ใกล้ถึงแล้วแม่
ตา น้ำมันเครื่องท่วมหรือเปล่า หรือว่าเป็นที่หัวเทียน
มันน่าจะเป็นอยู่ที่คาบูเดี๋ยวตาลองตั้งดูก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวจอดจอดจอด เดี๋ยว บีม
เปียกเปียกรถเป็นไรอ่ะ อุ๊ย ขอโทษครับลุงเปียกหลานเขยไม่มีเจตนาครับ
ทะลึ่งไอเดียวฉันไม่เอาแกมาทำพันหรอก
นี่ลุงพูดจาระวังปากหน่อย เดี๋ยวจะไม่มีบ้านอยู่ อย่าลืมสิ ว่าใส่ใครเขาอยู่ โทษนะบีม ที่ที่ฉันอยู่มันเป็นของคุณออม ไม่ใช่ของเธอนะ
หน่อยเย่ฟ้า เด็กที่ไม่จบแม้กระทั่งป.4 กล้าดียังไงมาต่อปากต่อคำกับฉัน
เดี๋ยวพี่บีม ปล่อยลูกนกลูกกาไปเถอะผมหิวขนุนแล้ว เรารีบกลับไปหาแม่กันดีกว่า
วันนี้เธอโชคดีนะฟ้า
เอ๊ะ ตา คนบ้าอยู่ตรงถนน ระวังนะ
อ้าวมายืนกลางถนนทำไม มีอะไรช่วยไหม
ลุง จะไปไหน ให้พวกเราไปส่งไหม
โอ้ยลูกแม่ โตขึ้นเยอะเลยนะ คนสวยของแม่
แม่ ไหนละจ๊ะขนุนของหนู
เตรียมไว้แล้วอยู่ในตู้เย็น
งั้นเดี๋ยวหนูไปกินขนุนก่อนนะ
เออบีม
คะแม่
เมื่อไหร่แม่จะได้อยู่ฟรีแบบตะเปียกบ้างล่ะลูก
เอ้าแต่ตอนนี้แม่ก็อยู่ฟรีไม่ใช่หรอ
อยู่นะฟรีแต่แม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟส่วนตะเปียกมันไม่ต้องเสียอะไรเลย
หนูไม่มีอำนาจหรอกแม่ แต่ถ้าตะเปียกไม่อยู่ อันนี้ก็ไม่แน่
แม่ น้ำไม่เห็นเย็นเลยน้ำแข็งไม่มีเหรอครับ
อ๋อแม่ให้ตะเปียกไปซื้อแล้วเดี๋ยวแม่ไปดูให้
พักที่นี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวฉันตามหาญาติให้
ขอบใจนะจ๊ะลุง และฉันมาสร้างความเดือดร้อนให้หรือเปล่า
ไม่หรอกจ้า
ขอบใจมากนะลูก
ตะเปียกแกเสร็จแน่
มาแล้วไปเร็วไปเร็ว สวัสดีค่ะคุณออม
สวัสดีครับคุณออม
สวัสดีจ้ะ
มาถึงกันนานหรือยัง
คุณออม
เพิ่งถึงเมื่อเช้านี่เองครับ
คุณออม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่เป็นอะไร
ตะเปียก
ตะเปียกทำไมแม่
ตะเปียกมันพาคนจรจัดเข้ามาอยู่ด้วย
หน่อยเจ้านายเราอุตส่าห์ใจดีให้กินฟรีอยู่ฟรียังพาญาติโกโหติกามาอยู่ด้วยอีก
ป้า ป้าตาฝาดหรือเปล่า
ไม่ฝาดหรอกค่ะคุณออมป้าเห็นมาก็สองตา
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปดูเอง
พี่ไปด้วย
แม่ไปด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเข้าห้ามเข้าห้ามเข้า ห้ามเข้า
เปียกไปมันนี่เปียก
ลุงหนีเร็ว
จะไปไหน
บีม
ออกมานี่เฮ้ย ทุกคนหยุด นี่ไงคนจรจัดที่ลุงเปียกพามาอยู่ด้วย
ลุง พ่อ ลุงค่ะ พ่อ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ออม พ่อเดินมาเรื่อยๆต้องเก็บพ่อ พ่อติดรถลุงศักดิ์เขามา ก็มาตาม GPS นั่นแหละลูกฮัลโหล ฮัลโหลออม ออมฮัลโหลฮัลโหล เอ๊ะตรงนี้มันเป็นที่อับสัญญาณเหรอเนี่ย
ลุง
อะไรพ่อหนุ่ม
เขาหนองชมไปทางไหนอะลุง
เอ๊ะลุงไม่ใช่คนแถวนี้ซะด้วยสิ ไปทางนู้นหรือเปล่านะ ลุงว่าลองเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรอะ เราจะติดต่อหนูออมยังไงเนี่ย
แม่ พ่อคุณออม
เป็นไรไหมคะคุณพ่อ
ไม่เป็นไรลูก
ครอบครัวไหนจับพ่อฉันโยนออกมา ออกไปจากรีสอร์ทฉันเดี๋ยวนี้
ออม ครอบครัวนี้เขาช่วยเหลือพ่อลูก
ขอบคุณนะคะลุงเปียก
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณออม
เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณ ออมขอยกที่ผืนนี้ ให้กับลุงนะคะ
จริงเหรอคะคุณออม
ขอบคุณครับคุณออมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณออม
ส่วนเธอนะฟ้า นับตั้งแต่พรุ่งนี้ มาเป็นผู้จัดการรีสอร์ทฉันนะ
ได้ค่ะคุณออม ขอบคุณมากนะคะ หนูจะทำงานให้สุดความสามารถเลยค่ะ ตาดีใจไหม
ดีใจลูก
อยากอยู่ฟรีกินฟรีไม่ได้อยากตกงาน
ถ้ารู้ว่าตกงานไม่มาหรอก
อดกินขนุนเลย
จำไว้นะคะ คนเราอยู่ด้วยกัน ก็ต้องรู้จักถ้อยทีถ้อยอาศัย ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ใช่คอยกลั่นแกล้ง สร้างแต่ความเดือดร้อนนะคะ